สวัสดีครับ นี่คือรายการ FCGR FoilCraftGameReviwe วันนี้ผมก็จะมารีวิวแมป Deathrun สองจุดห้า นะครับ เริ่มเลยครับ ที่ไม่อัด สองจุดศูนย์ ก็เพราะว่ามีคนเขาอัดมาแล้วนะครับ อ่า ก็มาถึงตรงนี้ ชอบสีน้ำเงินครับ อืมผมว่ามันก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับคนที่เขาเคยอัดไปแล้ว ดูดิ หนึ่ง เอ ไปหนึ่งลบ เอ เท่ากับสิบห้า เรามีสติครับ สติสัมปชัญญะ ยี่สิบลบ เอ เท่ากับห้าจำดาบครับ ใช่เลยครับ อันเดิมนะ นี่ครับ ที่เขาไม่ผ่าน คือว่าเขายิงตรงนี้นะ เดี๋ยวจะบอกครับ เพราะว่าคนที่อัดคลิป เอ่อ สอง สองจุดศูนย์น่ะ เขาเกรียน โคตรเกรียนเลยอะ นี่แหละ นี่นะครับ ก็ไม่ได้อยากจะว่านะ แต่ผมก็ยังไงอะ ช่างมันเถอะ ไปครับ นี่มันเป็นเขาวงกต วันนี้จะออกได้ไหมเนี่ย เดินนานแล้ว ใครเป็นคนทำปะ มาถามหน่อยครับ ว่าไม่มีใครตอบ นี่ เอ้า นี่ทางเดิม โอ้ย กูวิ่งกลับมาทำไมวะเนี่ย กลับมาทางเดิมอีกแล้ว นี่มันก็ทางเดิมเดี๋ยวจะกลับมา กลับทางนี้บ้าง ตายแม่งอยู่ในเขาวงกตนี่เลย เนี่ยทางนี้ตัน แล้วเมื่อเหล็กๆมันอยู่ตรงนั้น ทางนี้ก็จะต้องไปทางนี้เอาไม่ใช่ว่ะ มองมอง โอ้นั่นไงนั่นไง มาเป็นรอบที่สาม โดดโดดมอง เอา ทางนี้ ก็เลี้ยวตรงนี้แล้วก็เลี้ยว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  ตันเปล่าวะ นั่นไง เลี้ยวกลับมา อ้าวแกไม่ไปทางเนี้ยแล้วจะไปไงเนี่ย ไม่แล้ว ขอข้ามครับ โอเคครับ ซึ่งมันมึนมาก ตรงนี้ เนาะ อะไรวะโดดก็เลย มันจะถึงไหมวะเนี่ย โอ้ยเลยเลย แม่งเอ้ย อือหือ โดดไม่ได้ เขาเป็นโรค กลัวความสูง เอ้า ตอนนี้แม่งไม่ถึงอีก เอ้า โอ้ยแม่งเลย โอเค ตอนนี้ ไปอย่างรวดเร็ว อืม โอ้ปูผมให้เราเดิน อืม เสร็จเรียบร้อย มาถึงตรงนี้ ก็ ธรรมดาจะจบตรงนี้นะครับ สองจุด ศูนย์จะจบตรงนี้ สองจุดห้าก็ตรงนี้ต่อ ไม่แน่ใจไปตรงนี้แล้วกัน ขวาร้ายซ้ายดีทางซ้ายนี่แหละชัวร์ นั่นไง สี่ โอ้ย มาอีกแล้ว วงกต วงกตขอบที่ชิ่ง ขึ้นไม่ได้ แบบแต่แบบนี้ก็สนุกดีนะ โอ้ย แหลก เพื่อมันก็ติด เพราะว่าเราหลงครับ แล้วเราก็มาถึงประตูนี้ แล้วมันจะให้เราเปิดเพื่อ นี่แล้วก็ลงไป โอเค ถึงนี่แล้วกู โอ้โห ด่านนี้เสี่ยงตายครับ ชิปตายแล้วจบเลย คอมแรก แม่งนั่นไงกูว่าแล้ว เปิด เกมโหมดเป็นเบี้ยง ตอนผมก็จะขอไปอยู่ตรง ที่ตายเมื่อกี้เลยนะครับ นี้เล่นคนเดียวครับโอ้ แม่งเอ้ย นู่น อยู่นู่น ที่จะตายเมื่อกี้นี่อยู่ตรงนี้ เฮ้ยนี่ มาแล้วครับ วัดดวง เอ้ย เอ้าเหี้ย โอ้เราได้เห็นอะไรบางอย่าง ตอนนี้เราก็จะรู้ว่าเราจะได้ไปทางไหน อืม นั่นนะครับ ผมบอกว่าถ้าท่านจะลง แนะนำให้ลงฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวาครับ เราเฉลยเปิดเผยแมปนะครับ เพราะ เราโง่ครับยอมรับ นี่ครับน่าจะตรงนี้แหละ นี่ แต่ทางเมื่อกี้ตอนนี้ไปพวกไปเรายังเห็น โอ้ยไม่ง่ายกูเอาหรอก ครับ โด เอ็ดโด ปล่อยไปหมดอ่ะ เย่ เย่ ชนะแล้วเย่เอา เอาใหม่แล้วลืมปิดเกมโหมด เอามาที่ตรงนี้ ลงไปก่อน เมื่อกี้ขึ้นไม่ใช่ตรงนี้ อุ้ยอยากได้ดาบเพชรอ่ะ อืมอืม ปล่อยแม่งมา เอามางั้นแหละจบแล้ว โยนไป ก็ลุยครับ ลองเอาตูดไปจิ้มลาวา จาก โอ้โห ร้อน ยังไงก็ผ่านครับ เก่งจริงๆเลย นะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับ แต่มันก็ไม่รู้ว่าจะหาแมปไหนมาเล่น เห็นเขาอัด สองจุดศูนย์ก็เลยลองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ